ก็บรรยากาศที่อยากให้ ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า สิ่งที่ทางเทศบาล ระหว่างดำเนินการตามเรื่องของโครงการ ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วสี่โครงการ โครงการนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับก็คือ โครงการที่เราขอใช้เงินสะสม นะครับอีกยังไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่ผมอธิบายท่านฟังอย่างนี้นะครับว่าไม่ใช่ฟังว่ามีอะไรบ้างแต่ผมอธิบายก่อนนะครับว่ามีอะไรส่วนใหญ่ที่เราทำเอาตรงๆนะครับหลายท่านยังไม่เคย แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เราเองนะครับ ดูตามชุมชนนะครับตอนนี้เราเราทำไปหลายโครงการโดยคนแม้กระทั่งคนนางอินนะครับเดี๋ยวมดเอารูปคนนางอินผมเรื่องไหนเทศบาลท่านรองโยก็อยู่แถวนั้นซอยหนึ่งถึงซอยเจ็ดเราอนุมัติไปหมดละยกเว้นซอยสอง ผมอยากจะขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพิ่มอีกภายในสิ้นเดือนนี้ประชาสันติสิบห้า นะครับที่เราไป นะครับซึ่งมีหมู่บ้านจัดสรรนะครับจึงต้องออกแบบใหม่ คือถนนมันต่ำสุดท้ายต้องออกเป็นพื้นที่นะครับเช่นขันติรักษ์นะครับขันติรักษ์นี่ถึงซอยหกเนาะ เป็นงบประมาณปีหกหกก็ต้องเร่งจัดซื้อจัดจ้างภายในตุลานะครับเรื่องสอบถามมาเยอะมากนะครับและมีเรื่องร้องเรียน เยอะมากนะครับเยอะมากเนื่องจากว่าผมคาดการณ์ โดยที่ให้ให้ทางผู้รับเหมา แห่งชาติได้ นะครับอย่างน้อยก็เป็นสนามฟุตบอล นะครับอ่าเราใหญ่ไปสิบล้านละเก้าถึงสิบล้านนะครับ กำลังก่อสร้าง
อยู่ด้านหลังวัดป่านิเวศนะครับอยู่ตรงบริเวณนั้นเพื่อที่เอาน้ำจากบริเวณอุดรรีสอร์ทเนี่ยครับ มาเก็บไว้ในแท้ง
ได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ดังนั้นในงบประมาณในโครงการต่างๆที่ในด้านของการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมจะสรุปของเทศบาลนะครับ คือ ในชุดของไปได้ทั้งหมดประมาณรถจักรยานยนต์ประมาณห้าคัน แล้วตามจากไหนครับก็ตามจากกล้อง ซี ซี ที วี นะครับอันนี้คือกล้องที่เราไปจอดหน้ากล้องแต่ทะเบียนที่เราเห็นนะครับมันชัดไหมครับ